ตอนนี้เรายืนอยู่ที่สวนลำไยของพี่รถนะคะ ที่อำเภอ อำเภออะไรคะตรงนี้
อำเภอโป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ สอบถามพี่นิดนึงนะคะ ว่าสวนลำไยของพี่มีทั้งหมดกี่ไร่
ห้าไร่เศษ
ห้าไร่เศษๆนะคะ แล้วปกติเนี่ยห้าไร่เศษๆเนี่ยเคยใช้ปุ๋ยอะไรบ้างคะ
ใช้ปุ๋ยชีวภาพกับเคมีบวก
ค่ะห้าไร่เศษๆในหนึ่งรอบการผลิตเนี่ย ลงทุนไปเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นกว่าบาท หกหมื่นกว่าบาทแล้วได้ผลผลิตประมาณต่อรอบเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ กี่แสนหรือกี่ล้าน
ก็ สิบสามตันคูณด้วยสี่สิบ
สิบสามตันคูณด้วยสี่สิบท่านผู้ชมคะ
ห้าแสนนิด
เออห้าแสนนิดๆค่ะห้าไร่กว่าแต่ได้ห้าแสนนิดๆใช่ไหมคะก็เฉลี่ยไร่ละแสนดีไหมคะ
ๆครับ ครับผม
เออเฉลี่ยไร่ละแสนนะคะ แต่ทีนี้พอมาใช้ช้างน้อยนาโนพลัสของเรา ซึ่งตอนนี้คุณพี่รถบอกว่าใช้ของเราไปแล้วกี่รอบนะคะ
ห้าเดือน
ห้าเดือนนะคะห้าเดือนเนี่ยใช้ไปประมาณเท่าไหร่กี่แคปซูล
ร้อยร้อยกว่าแคปซูล
ร้อยกว่าแคปซูลนะร้อยกว่าแคปซูลเป็นเงินเท่าไหร่คะ
อ่า สามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาท โอ้โหซึ่งเป็นราคาที่ถูกมาก
ถูกถูกไหม
แล้วจริงๆแล้วในห้าไร่กว่าในรอบนี้รวมทั้งปุ๋ยอื่นหรือว่ามีอินทรีย์อื่นๆด้วยไหมคะหรือใช้แต่ช้างน้อยนาโนอย่างเดียว
ใช้ใช้ชีวภาพข้างล่างด้วยด้านดินด้วยก็ใช้
ค่ะด้านดิน
ช้างขึ้นบน
อ๋อคือช้างน้อยนาโนพลัสของเราพี่ก็บอกใช้ช้างนะ <laughs> ช้างขึ้นบนเพราะของเราให้ทางใบนะคะ
ครับผม
แต่ว่าลดปริมาณจริงๆแล้วเมื่อก่อนคือใช้ประมาณปุ๋ยหกหมื่นใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ในรอบผลิตที่ผ่านมาเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยไปประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดรวมทั้งช้างด้วย
เสร็จแล้วอยู่ที่ ยี่สิบกว่าลูก
ยี่สิบกว่าลูกเป็นเงินเท่าไหร่คะ
ตันนิดๆก็
นิดๆก็ประมาณ
ตอนนี้ใช้เคมีถูกหน่อยก็อยู่ที่
ค่ะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทจากหกหมื่นหกหมื่นกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
รวมทั้งช้างน้อยรอบนี้แล้วจริงๆเหลือแค่หมื่นกว่า
ครับผม
แปลว่าคุณพี่รถเนี่ยมีเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋าอีกห้าหมื่นละ
ครับผม
โดยที่ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยคือยังไม่ได้เก็บผลผลิตใช่ไหมคะ
ยัง ยังอยู่อีกยี่สิบกว่าวันถึงจะเก็บผลผลิต
เอ่ออีกยี่สิบกว่าวันจะเก็บผลผลิตแล้วแต่จากประเมินด้วยสายตาค่ะพี่รถตอนนี้พี่รถคิดว่าผลผลิตของพี่เนี่ย จากที่ในสวนจากที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักกี่ตันคะ
ไม่เวอร์เอายี่สิบห้าตันพอครับ
ไม่เวอร์นะท่านผู้ชมไม่เวอร์คือยี่สิบห้าตัน
ครับผม
แล้วยี่สิบห้าตันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนใช้ช้างน้อยเราเคยได้กี่ตัน
สิบสามตัน
สิบสามตันเป็นยี่สิบห้าหนูขอยี่สิบหกได้ไหมพี่ ขอ เพิ่มอีกสักสักตันได้ไหมเป็นยี่สิบหกทำไมต้องพูดแบบนี้ทราบไหมคะเพราะสิบสามตันเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ช้างน้อยนาโนใช้ปุ๋ยห้าหมื่นโอ้ยหกหมื่นแต่พอใช้ช้างน้อยนาโนพลัสปุ๋ยเหลือแค่หมื่นกว่านิดๆและได้ผลผลิตเกือบสองเท่าใช่หรือไม่
ครับผม
โอ้โหนี่คือการเอ่อมาช่วยเกษตรกรจริงๆในการเพิ่มต้นทุนลดผลผลิตเอ้ยไม่ใช่ดิลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแหมอีฉันนี่รู้สึกแบบว่ามันตื่นเต้นอยู่ใกล้คนหล่อด้วยอยู่ใกล้ลำไยอีฉันเดินกินของคุณพี่ทั้งสวนแล้วนะคะสวนที่นี่หวานมาก
วันมากครับ
หวาน ได้ได้ได้ลองดูผลของการการเขาเรียกว่าอะไรนะ ความหวานของปีนี้กับปีที่แล้วอ่ะใช้ช้างน้อยแล้วเป็นไงมันหวานกว่าไหม
อ่า ข้างสวน ไม่หวานอย่างนี้ครับ
โอ้ทั้งสวนไม่หวานแบบนี้
เนี่ยส่วนข้างๆเนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ลำไยยังไม่ได้เก็บความหวานยังไม่ขึ้นแต่ทีนี้ความหวานขึ้น
ค่ะ ที่นี่ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
แล้วก็หวานด้วย
หวานด้วย
ดิฉันยืนยันเพราะอะไรพวกเราเดินชิมกันคนละจิบสองจิบนะคะ แบบว่าเดินเนี่ยเด็ดได้ทั้งสวนเพราะเป็นอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทานได้สบายมากเลย แล้ววันหลังนะพี่รถเราจะมีโอกาสมาเยี่ยมชมตอนเก็บอีกทีเนาะ
ครับผม
นะเราก็จะขนกันไปนะคนละกระสอบสองกระสอบ มันหวานจริงมันอร่อยนะ
<laughs> อร่อยครับ
มันเป็นลำไยลำไยที่อร่อยกว่าที่อื่นเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสมาชิกวีเวอร์แล้วก็เป็นตัวแทนของบริษัทวีเวอร์ในนามของช้างน้อยนาโนพลัสนะ
ครับผม
ขอบคุณพี่รถมากที่เปิดเปิดโอกาสให้ให้ช้างน้อยนาโนพลัสมาอยู่ในสวนของพี่นะคะ
ครับผม ครับผม
และพี่คิดว่าจะใช้ของเราต่อไปไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้เพราะมั่นใจคุณภาพแล้ว
มั่นใจอะ
มั่นใจ
รายได้รายได้เป็นห่วงรายได้ต้องใช้ต้องให้ต้องใช้
เป็นห่วงรายได้ใช่ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยได้ห้าแสน
ครับ
แต่รอบนี้มันต้องได้สองเท่าแน่นอนเอา
สองเท่า
ประมาณเท่าไหร่คะ 1 ล้านได้ไหม ห้าไร่เนี่ย
คิดว่าล้าน
คิดว่า 1 ล้านนะคะ เออท่านผู้ชม ดิฉันก็แหมรู้สึกขอเกาะติดหน่อยได้ไหมคะ พอพ่อพี่บอกว่าเป็นล้านขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเผื่อมีสวนลำไยแถวๆนี้ว่างอยู่ค่ะวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณพี่มากนะที่ให้พวกเรามาชิมนะคะลำไยหวานๆเนี่ยสวยงามนะดูสิคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ช่อดกมากดกนะดกกว่าที่อื่น
ดกไม่แต่งฮะไม่แต่ง
ดกไม่มีการแต่งเลย
ไม่มีการแต่งลูกทิ้ง
โอ้นี่นี่จะขอบคุณแล้วอยากจะสัมภาษณ์ต่ออีกเพราะมันดกจริงๆ
ครับผม
แล้วถ้าแต่งมันก็จะเหลือห้าแสนใช่ไหมแต่ไม่แต่งของเราคืองามหมดเล่ย
อาจากยี่สิบห้าตันคงจะไม่ได้
ค่ะ
ฮะจะอยู่แค่ สิบหกสิบเจ็ดตันนี่ไม่แต่ง
อ๋อถ้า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 ไม่แต่งเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนแต่งแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ลูกก็ประมาณนี้
แต่พอ ไม่ได้ ค่ะแต่ตอนนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันนี่น้ำหนักก็จะเพิ่มอีก
ครับเหรียญสิบเลยครับ
โอ้เหรียญสิบเลยโอ้โหนี่ที่เรามาเรามาเร็วไปค่ะน้องเอกค่ะ
อันนี้เหรียญห้าตอนนี้เหรียญห้า
เหรียญห้าอีกยี่สิบวันมันจะขึ้นเหรียญสิบนะคะโอ้โหเราอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมวันที่คุณพี่เขาเก็บสวนลำไยนี้ไปอีกครั้งแล้วเรามาตามข่าวว่าตกลงจากห้าแสนที่ไม่เคยใช้ช้างน้อยพอใช้แล้วเนี่ยจะถึงหนึ่งล้านหรือไม่เรามาลุ้นกันสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่มากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ